ด่านนี้เลยอ่ะ มันก็จะเริ่มตายไปทีละคนทีละคนทีละคนแบบ เอ้ยทำไมของเราคลิกแล้ว มันลดลงอ่ะ ตาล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 า เออ แน่นะว่าจะไม่ตาย เออ นั่นแหละ ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้ เอ้า ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้แล้วก็ เอ้ยนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนเข้ามาเกมแล้วยังพูดไม่ทันเลยเดี๋ยวค่อยพูดตอนที่หลังด้วยกันเนี่ยคำพูดแบบเปิดคลิปเนี่ยคำพูดเปิดคลิปเดี๋ยวขอ ไว้ที่หลังนะทุกคนคำพูดเปิดคลิปอะ ตอนนี้คำพูดเปิดคลิปเรายังไม่ได้พูดเลย โอเค เริ่ม ปึ๊บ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 เอ้ยเราไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ นี่นี่นี่จุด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 โอเคเอ้ยมันเป็นด่านยิงกัน มันเป็นด่านยิงกันเนี่ยนี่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 เอา อ้าว ตายได้จังใส ว้าว นี่เงินไม่มีเลยเหรอ มันก็จะเริ่มตายไปทีละคนทีละคนทีละคน จืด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 โอเคเดี๋ยวเราไปดู shop กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ว่ามันมีอะไรบ้างใน shop เนี่ย ว้าว มีท่าทางให้เลือกก่อน โอ้ยมีท่าทางให้เลือกด้วยนะเดี๋ยวเราขอตัวเปิดคลิปก่อนเด้อ ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Squid Game นะทุกคนก็คือตอนนั้นน่ะเราพูดไม่ทันเลย เราพูดไม่ทันน่ะทุกคนตอนนั้นเราพูดไม่ทันเกมมันเริ่มก่อนแล้วไง เกมมันเริ่มก่อนแล้วก็เลยพูดไม่ทัน แล้วก็เลยมาพูดตรงนี้แทนเนาะ มันพูดไม่ทัน เข้าใจไหมคำว่าพูดไม่ทันอ่ะถ้าแบบ Oh my god โอเค เปิดคลิปแล้วเนาะโอเค แล้วก็เล่นต่อได้เลยทับตัวทำตัวเปิดคลิปแล้ว ถ้าแบบเปิดคลิปแล้วไง โอ้นี่คือท่าทางเนี่ย นี่คือท่าทางทั้งหมดนี่อันนี้ท่าทางแบบซอมบี้ อันนี้ท่าทางซอมบี้ อันนี้ ท่าทางแบบนางงาม เนาะ โอเค เดี๋ยวออกไปดีกว่า VVIP ไม่ เอ้าเดี๋ยวขอถ่ายหน้าปกก่อนเด้อ ขอถ่ายหน้าปกก่อนเด้อ ถ่ายหน้าปกก่อนนะ เวลาอย่าเพิ่งรีบร้อนนะจ๊ะ เวลาอย่าเพิ่งรีบนะ กำลังจะถ่ายหน้าปกสวยๆอยู่นี่ ชึบโอเค อ้าวอ๋อนี่ไง อ่าฮะ ด่านชักเขยอ อุ้ยเรา <laughs> โอ้ยก็ คนทุกคนน่ะเป็นท่านี้หมดเลยแต่เราของเราเป็นท่าอย่างเงี้ย5 4 3 2 1สตาร์ทคลิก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 เร็วคลิกให้มันแบบได้ แบบเอ้ยทำไมของเราคลิกแล้ว มันลดลงอ่ะ คลิกเร็วช่วยกันคลิกช่วยกันคลิก ช่วยกันคลิกเร็วอย่าให้แบบอุ้ย600แล้ว600แล้วช่วยกันคลิกเร็วช่วยกันคลิกเร็วโอ้โหปวดมือมากเลยทุกคนก็คือปวดมือมากโอ้ยช่วยกันคลิกช่วยกันคลิกเร็วเร็วช่วยกันคลิก ปวดมือมากตอนนี้โอ้ย TikTok จะแจ้งมาอะไรเนี่ย ปวดมือมากปวดมือมากปวดมือมากปวดมือ ปวดมือมากเลย ปวดมือมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดมือไม่ไหวแล้วปวดมือไปแล้ว เย้ เราได้เป็นที่หนึ่ง เราอยู่ทีมสีฟ้าฉันเหรอเย้ วู้ฮู้ ดีจังเลย ตาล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 า แล้วก็ขอถ่ายหน้าปกตรงนี้ด้วย ชื่อ ระหว่างที่ มันรออยู่นั้นแล้วก็จะถ่ายหน้าปกไปด้วย นี่คือหน้าปกนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าจบคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดคลิปแล้วก็ ลงเสร็จแล้วก็ ทำปก YouTube เนาะ ทำปก YouTube นั่นแหละ นั่นแหละทุกคน ลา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  อุลลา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  อุ้ย วู้ฮู้วู้ฮู้ ว้าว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 อู้ อันนี้เราขอถ่ายหน้าปกด้วยเป็นแบบหน้าปกที่ อันนี้อยู่ใน Squid Game อันนี้เราจะใช้หน้าปกเป็นคลิปต่อไปนะทุกคนเป็นคลิปแบบ คลิปต่อไปนั่นแหละ จะใช้หน้าปกเป็นคลิปต่อไปอันนี้ โอเค แล้วก็ เฮ้ยด่านกระจกกระจกใส กระจกใส เราต้องทายถูกแน่นอนเพราะเราจะให้เพื่อนตกลงไป <laughs> การเดาถูกก็คือให้เพื่อนตกลงไป เนาะ โอ้ อู้ เฮ้ยแล้วเราใช้ท่านี้ตลอดเกมเลยอะ คือแบบดี มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ แน่นะว่าจะไม่ตาย นั่นแหละ เอาอีกเอาอีกเพื่อนอันไหน นั่นแหละ Oh my god เพื่อนนี่คือสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีงามมาก เพื่อนนี่ช่วยชีวิตเราได้ตลอดทุกวันเลย จะมีใครผ่านไหมนะ จะมีใครผ่านไหมนะ เอ้ยบายทำไมบายทำไม นั่นแหละกระจกนั้นนั่นแหละเพื่อนนี่ชอบทายถูกตลอดเลย คือเราจะไปกับเพื่อนเสมอ นั่นแหละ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 เฮ้ยเหลืออีก4แผ่นแล้วอันเหลือเอกอุ้ย อ้าวกระโดดไม่ถึงอ่ะ กะจะว่าดู เป็นเพราะเพื่อนคนเดียวแท้ๆเลย เป็นเพราะเพื่อนคนเดียวแท้ๆ ห่วยเป็นเพราะเพื่อนคนเดียวแท้ๆเลย ที่ไม่ให้เรา เฮ้ยหรือว่าเราอยู่กับเพื่อนในแบบ เราดูก่อนนะว่ามีเพื่อนคนไหนมา อ๋อนึกว่าเพื่อนเรา <laughs> อ๋อ เพื่อนอ่ะเพื่อนก็จะชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย พอใกล้จะจบด่านใช่ไหม เพื่อนก็จะชอบเป็นอย่างนี้ตลอด ชอบผลักชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีแบบตัวผลักใน map จริง ๆ นะ แบบ map ของจริงเลยอะแบบสร้างมาจริงเลยอะของจริงมากๆ รายละเอียดสวย ถ้ามีตัวผลักนะเราไม่ซื้อตัวผลักนะ แต่คนอื่นซื้อตัวผลักแทน คือทุกคนอาจจะแกล้งชอบแกล้งเราตลอดทุกวันเลย แกล้งเราใน Roblox นะ โอเค แล้วก็จะถ่ายต่อไปยาวๆเลยดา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  ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ บ๊ายบาย